ก็มีเห็ดบ้างนะ เดี๋ยวเก็บไป นี่จ้ะ ใช้ได้อยู่นะ อุ๊ย เพื่อนๆ อย่าบอกนะว่านี่คือเห็ดอะไรนี่ดูสิ หุ่นมันได้ลุ้นได้ลุ้น อ้ายไม่ใช่ <laughs> มันไม่ใช่ ลุ้นจริงๆเลย <coughs> เพื่อนๆดูสิคะ เราก็ไม่รู้เห็ดอะไรนี่ เหมือนกับว่าเขา เนี่ย เขาได้น้ำ อืม เหมือนเห็ดตอนแรกๆเลย อันนี้น่าจะกินไม่ได้จ้ะ เพื่อนๆคะดูสิ เนี่ยเขาจะขึ้นเยอะเลยค่ะ แต่มันแรงมากเลย แต่ว่ากอนี้เราเอาเนาะ อืม เนี่ย อย่างนี้อร่อย ได้แต่ตอก็ยังดี จ้ะ อันนั้นเล็ก เล็กมาก เอาเนี้ยเอา เนี่ยจ้ะ กบอร่อยดี แต่ว่าตรงนี้เป็นแหล่งผึ้งหวานเลยนะ แต่ดูหมูป่ามาคุ้ยหมดเลยจ้ะ เขาน่าจะได้กินอยู่ แล้วก็มีเห็ดเนี้ยขึ้นเนี่ย เห็ดนี้น่าจะกินได้จ้ะ แต่ว่าเราเราไม่เคยกิน นี่น่าจะเป็นเห็ด ที่ เพื่อนๆกินกันนะนะ เนี่ยขาอวบเชียว กินได้จ้ะ แล้วว่าเห็ดน้ำหมากอะไรเงี้ยค่ะ ไม่มีเลย เราก็ขึ้นมา เราจะตักบลูเบอร์รี่นี่แหละ เราเห็นบลูเบอร์รี่ <laughs> ลูกโต แต่เราก็ไม่รู้ว่านี่เห็ด เห็ดอะไรนี่ เพื่อนเพื่อนดูสิ น่าจะกินได้นะ เนี่ย แต่เราไม่รู้จักเฉยๆ เนี่ยค่ะ คงอร่อยน่าดูเลย เจอเห็ดนะ เนี่ย เออใช่เลย ใช่เลยจ้ะเพื่อนๆนี่เห็ด เห็ดก็ออกแห้งๆ ว่าไป มีอีกไหมอ่ะ ไม่มีเลยจ้าเห็ด นี่เราเจอแต่ว่าโอ้โหด้วยความแห้งเห็นไหมเพื่อนๆ ค่ะเขาแห้งแรงมากเลย ด้วยความแห้ง เห็ดก็แห้งไปด้วย แต่ก้านยาวมากเลยนะ นี่ นี่ดอกแห้งไปเลยจ้ะดอกนี้ กินไม่ได้เลยดอกนั้น นี่จ้า ได้อยู่นะนี่อีกดอก นี่เพื่อนๆดูสิ สองดอกเนี่ย มีนั่นอีกดอกหนึ่ง แห้งเลยจ้ะ นี่คือความแรงอะจ้ะ ดูค่ะ นี่จ้า ดูจ้ะ โอ้ดอกใหญ่อยู่นะเนี่ย เนี่ย ดูดิ ขานี่แบบ ขายาวมากเลยจ้ะนี่ ขายาวเลยจ้ะ มีอีกไหมคงได้แค่นี้นะจ๊ะ ไม่มีแล้ว อืม อุ้ยร่วง เห็ดนี้นี่จากเว็บไซต์นี่เราดูมันกินได้นะ เนี่ย แต่ว่าเรายังไม่เคยกินเลยจ้ะ ขออภัยจริงเด็ดออกมาแล้วเมื่อกี้ ก็มีเห็ดอยู่นะเนี่ย เห็ดนี้ขึ้นแล้วเนี่ย แต่เห็ดนี้คนไม่นิยมเก็บอ่ะ มันน่าจะเป็นเห็ดน้ำหมาก ส่วนอันนี้น้ำหมากไหมเนาะไม่แน่ใจนี่ ดอกใหญ่อยู่เด้ แล้วก็อันนี้ด้วยจ้ะ เนี่ยจ้ะ ดอกใหญ่เลย โอ้ยขึ้นเยอะเลยจ้ะเนี่ยเห็ดอย่างเงี้ยจ้ะ ก็หวังว่าจะมีเห็ดผึ้งหวานโผล่ขึ้นมาบ้าง ดูดิ คงอร่อยจะดูแล้ว โอ้แล้งจนไม่มีเห็ดอะจ้ะ นี่เห็ดนี้น่าจะกินได้นะ อร่อยด้วยดูแล้ว ดูสิ เกลี้ยงเลย นี่จ้า ก็มีมีคนมาเก็บ อยู่นะ มีรถมาจอด ก่อนหน้าเราเนี่ย แต่ว่านี่เราก็ เจอเห็ด หลงๆอะไรก็ว่าไปนะ มาตักบลูเบอร์รี่ด้วย ได้สองอย่างวันนี้ ได้อะไรก็เอาอันนั้นเลยจ้า ก็ได้คลิปด้วยจ้า ได้สูดอากาศได้รู้ <laughs> คนชอบเข้าป่า ที่ชอบเข้าเพราะว่าอากาศมันสดชื่นจ้า แล้วก็มีของให้เก็บด้วย เนี่ยเราชอบทั้งสองอย่างเลย นี่จ้ะ เห็ดนี่สวยมากเลย มีทั่วป่าเลย เราจำได้ว่าเห็ดเนี่ยจะออกก่อน เสร็จแล้ว เห็ดผึ้งหวานก็จะตามมา เนี่ยจ้ะ โอ้ถ้ากินได้นี่คงกรุบน่าดูเลยเนาะ ดูสิ ทากยังไม่กินเลยอะ เราอยากรู้ว่านี่เห็ดอะไรจ้า มันโดนแสงแดดเนาะ แตกแบบ อยากรู้มากเลยเห็ดอะไร มันใช่เห็ดน้ำหมากไหม มันคล้ายๆ อ่า คล้ายๆเห็ดน้ำหมาก อ่าๆๆคล้ายๆแรง
อร่อยเลยแมลง
นี่จ้า เห็ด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  อ้วนอยู่นะ อ้วนอยู่นะ ว่าไป นี่ค่ะ อีจ้า ได้อยู่นะ อย่างเงี้ยอร่อยดี นี่จ้ะ กำลังรอขึ้นเยอะอยู่นะ นี่จ้ะ เราว่าเราเห็นนะ <laughs> เออเอาดอกเดียว นี่จ้า ได้อยู่เอาดอกเดียวเนาะนั่นมันเล็กอยู่ นี่จ้า ได้อยู่ ขาอ้วนอยู่นะ ใช้ได้อยู่นะ เหมือนจะเห็นนี่จ้า นี่นี่นี่ ได้อยู่จ้านี่ นี่เราว่าเห็ด <laughs> นี่จ้าเห็ดเลย อืม ใช้ได้อยู่นะ ขาหักเลย โอ้ย มันทำท่าหักอยู่แล้วนะ เอาเอาเอา มันคือเห็ด นี่อันนี้ลูก ลูกเบอร์รี่แดงนะคะ หรือว่าลูก ลูกลิงงอน สุกแล้ว นี่ สุกแล้ว เอาเพื่อนๆ มาแอบส่องเฉยๆ ถีบจักรยานเลยมา ดู เออ อันนี้ ใหญ่มากเลยอันนี้ เดี๋ยวใส่ถุงมือก่อน <laughs> ใหญ่จริงๆ ก็นี่ดอกใช้ได้แล้วดอกเนี้ย ไม่รอแล้วแมลงจะกิน นี่จ้ะ ดูดอกที่อยู่ในโพรงนะคะ ใหญ่แล้วไม่กล้าเอาจ้า นี่นะเพื่อนๆเราว่าเราเห็นเห็ดนี่ไง นี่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  นี่จ้า เห็ดเห็ดเห็ด นี่จ้า นี่ดอกนึง ได้ยี่สองดอกเลย นี่ไหมนี่ไหมแสดงตัวแสดงตัว นี่ได้สองดอก นี่จ้า นี่จ้า